อ๋อ เฮ็ดเวียกให้มันซึ่งเมื่อยตายมันเนาะเพราะแต่เด็กน้อยมันขี้คร้านเฮ็ดเด้อ มันเฮ็ดหยังก็ได้ จังดี กุ๊กกุ๊กกลัวๆอยู่มันสิได้กินง่ายบ่เนี่ย
เออได้กินง่ายอยู่ดอก ทอดปลาแห้งกับตำบักหุ่ง
โอ้ ทอดปลาแห้ง ทอดแห้งๆสดน้ำมึงเนี่ยเนาะ เออ ว่าซี่ๆเนี่ยมีจำตำน้ำตำหุ่งคือเก่าหั่นล่ะ <laughs>
ถ้าจะข้าว
ยามมันแดดจังซี่คือสิบ่ตกเป็นนี่แม่ฝน
เออ
พ่อใหญ่ดิด
โอ้ย ว่าอยู่เหยียบมันข่อยตื่นเลยตกใจเลย
พ่อ สวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
มาบ่ให้ซุ่มให้เสียง ไปยังไงมายังไงก็ว่า
โอ้ย เอาซ่อมให้เจ้าเองละ
ท้องอีกแล้ว
โอ้ก็ซ่อมตัวเนาะ
โอ้ก็ว่าซ่อมอยู่ดอกมันแต่สีใจได้เนี่ยก็ว่าถุงไพ่ดอก มันซ่อมยังล่ะ
โอ้ย ต้องเสียภาษีโรงเรือน
โอ้ย ข่อยคือออกโดนเลยโรงเรียนนี่
โอ้ยมันคนละโรงเรือนอันนี้โรงเฮียนโรงเฮือนเฮือนเจ้าหมองอยู่หมองเศร้าเจ้านี่แหม
โอ้ ภาษีประจำปี
เออ
โอ้ย บอกว่าขาดนะคุณยายบ้านเด้อ
เอา เสียแต่ภาษีน่ะ อยู่ฟรีหักหลาย
บอกขาดมาก เจ้าได้มาสั่งซอยข่อยเยอะเดียว เอ้ยหอดยำเจได้กินแล้วเดี๋ยวมึงไม่เห็นใจเขาจังไง ก็ได้นี่เนาะพอเดี๋ยวบำรุงท้องที่เนาะ
เอา แกกินเดี๋ยวดิ
ตาซักไปหอดแล้วกินแล้วที่น่ะ เขาอันตำบักหุ่งทอดปลาทอดปลาตำบักหุ่งทอดปลาก้อนเขาสิตำบักหุ่ง
โอ้ยมีแต่แซ่บเนาะ
โอ้ย ให้กินน้ำกันก่อนเด้อ
ฮะ
ให้กินน้ำกันก่อนมาหอดมาถึงแล้วก็ได้
ต้องมาเฝ้าไปทางอื่นอยู่ดิ
สิไปสิมาใส่ไก่ให้มันท้องเต็มไปก่อนล่ะ คนเฮา กินข้าวกันก่อน
โอ้ยเนาะ เอา
หลบหน่อยค่
โอ้ หวานจะกินมื้ออื่น
หยุด
ห่วย
อย่าเพิ่งกิน
ซิมหน่อยๆมาได้ไหม
บ่ได้เหลืออีกเมนูหนึ่ง
เออ
ตำบักหุ่งตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
น้ำลายออกได้ปะ บ่เสียความลูกเด้อ เขาสิปล่อยไว้บ้านเขาสิหนีไปกรุงเทพเด้อ น่าเสียเงินหนีไกลก่อน
พ่อใหญ่เฮ็ดหยังน้อ
กำลังสิกินข้าวตัว ลูกเฮ็ดแนวกินอยู่ เจ้าไปไหนมาไหนกว่า
มีสินค้ามานำเสนอแหมพ่อใหญ่
เอา นี่หยังล่ะบาด
กะปิกุ้ง
โอ้ ก็เป็นตาแซ่บซะวะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยมันก็ ว่ามันสิบ่ ดึงหูไว้ก็บ่ออกพุ่นล่ะติ ขายไหนล่ะเนี่ย
สามปุกร้อยจ้า
อ๋อ
กระปุกละ 35 บาท
ก็เป็นตากินของเขาอยู่ดอก บ้านเฮามันบ่มี เออ กินข้าวนำกันก่อนเด้อ สิไปไสมาไสก็กินข้าวนำกันก่อน
เอาเอาพ่อสิได้เข้าไปขายของทางในอยู่จ้าเอาโลดเชิญแซ่บจ้า
ว้ายกินนำกันก่อน ไปไสมาไสก็ได้ จักบาทก็
ปุกละ35สามปุกร้อย
เอาเงินมาเด้อ กับเบียร์ เอาเงินมาให้แม่ค้าด้วยนี่
จักบาท
ร้อยหนึ่งมานะ
เดี๋ยวตำบักหุ่งจะข้าวก่อนแป๊บนึง
กินข้าวนำกันก่อน
เอาเอาเอาเลยเชิญแซ่บพ่อใหญ่ ฟ้าวอยู่
อ่ะนี่มัน
มาส่งครับ
เอาน้ำมาส่ง
ครับผมนี่บ่
เออได้มาจากทางล่ะ
ถามนี่แล้วพอดีเลย
โอ้ มันก็ มันไม่แบบนี้เนาะ
ไม่บ่มันบ่ได้
เฮ็ดบัดโซแนวมึงก็ได้
มาหากิน
จักบาทแล้วเนี่ย
12 บาท3ถัง36 บาท
เออ เอาไว้ให้เรามาเอาน้ำกูนี่
เดี๋ยวอีกครั้งหนึง
โอ้ย กูเห็นข้าวตะกี้กูตักน้ำสางมาได้กิน เดี๋ยวนี้สบายมีคนมาส่งหอดเฮียน
เฮ็ดหยังอยู่นี่
ไปกำลังกินข้าว
ฮะ
กำลังกินข้าวได้หรอมึงมาแม่
กินข้าว
เออมาแม่มึงมาทันหมู่เขาเด้อ
โอ้ยคือส่งข้าวแต่นอ
อ๋อเฝ้าทำไหนก็มาหากินก่อน จังได๋กูก็ได้กินอยู่ดีๆนั่นล่ะมากินแล้วมันแล้วล่ะเดี๋ยวค่อยไป
เอาซั่นบ่
เออ
เอา มากันตัว
โอ้อ่างน้ำมันเพิ่นขายน้ำเนาะบ่ล้างหอดมือเสร็จดากรวยๆมาเลยเอา
โอ้ย ข้าวเจ้าบ่
เขาเจ้า
เหนียว โอ้ยข้าวเหนียวบดสั่งมายังนี่ โอ้ยยังไงเนี่ย
เอา ตั้งให้คนเบิ่งซื่อๆเนี่ยกองมัน
อยู่แน่ปะซ้อมเลยกับหุ้งดิ ข้าวเจ้าวะ
กินของเขาได้ไหมมึงก็ว่ากินเขา
เอา
มึงเอิ้นมากินเขาให้ไปกินตำบักหุ่ง
พ่อ อิหยังน่ะ
เออกินเขา
คือฮ้องหลายแท้
อีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะ
แซ่บเลย แซ่บปลาแซ่บ เอาพี่บัตร
อืม
ไปไหนไปไหนเนี่ย
โอ้ย มากเดี๋ยวน้ำไปนิดนะ
บ่ ยายมาใส่
ขายของมาเล่นนำพ่อใหญ่ดิษนี่ล่ะ
มา โอ้ขอน้ำกันเนาะดีเว้ยพ่อยืนเนี่ยใจดีครับเนี่ย
อัน
แซ่บ
อัน จานข้าวพอกันบ่จ้า
โอ้เบี้ยตั้งของไอ้นะ นี่ ของอาจารย์นึงนะ
เอากูก็ได้เอา
ผมขอบคุณครับป๋า
เพื่อเขาจะเอามามันก็ ตำบักหุ่งกับใหม่ก่อนตัว
พอดีละ พอดีละไป ส่งทางไม้พอดีแล้วกินเขาอิ่มพอดีโอ้ครับว่าที่พ่ออ้วนขายน้ำแข็งเลยวะ
จานหนึงบ่
เข้าจ้ะ
ละอาจารย์นึง
นี่แหละเสียบอ่ะ
เนาะ
สวย อืม